Enough to get the count.
ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
ที่มวยอาวัน
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขาใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลย ลืมไม่ได้เลยครับ นักรักนักเลงนักลงทุนและจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบ ชอบหลังชั่งศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์นะครับ จัดมาให้หน้าช่องเหมือนเดิมครับสองคู่ ส่วนข้อมูลมวยอีกหกคู่ที่เหลือนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์สมัครเข้ามาอัปเดตกันได้เลย สมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งและท่านจะได้สถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ และก็จะได้เข้ากลุ่มมวยหูฟังกันฟรีๆเลยสามยกห้ายก ข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการส่งเรทราคาก่อนชก ส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวย และท่านจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ชี้มวยชอบ ที่ส่งแนวทางทุกวงการครับ ไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบ ชี้วัวชนตัวชอบ ชี้มวยชอบ ซึ่งเป็นเมนหลักของผมอยู่แล้วนะครับ ตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบครับ ครบเครื่องเรื่องลงทุนครับ พวกผมเนี่ยชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับ และถ้าหากนะผู้ใหญ่ท่านใดที่ยังไม่มีสถานที่ลงทุนก็สมัครอัปเดตกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนนะผู้ใหญ่ท่านใดที่อยู่ในกลุ่มของผมก็คงจะทราบกันดีนะครับสำหรับวันนี้สมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้เสื้อสวยๆจากทีมงานชี้มวยชอบด้านหลังของผมเลยนะ เสื้อเกรดผ้าไมโครพรีเมียมครับชัดเจนครับไม่ต้องหมุนเสา ข้างหลังก็จะหวานฉ่ำระยำใจนะครับผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วหนึ่งพิธีนะสำหรับวันนี้ครับก่อนที่จะเข้าเรื่องก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องชี้มวยชอบของผมไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเดือนนี้มีไก่คู่ชนล้านพวกผมส่งข้อมูลอัปเดตข้อมูลไก่เนี่ยในกลุ่มชี้มวยชอบ วี ไอ พี นะครับสำหรับนักผู้ใหญ่ท่านใดที่ต้องการที่จะเข้ามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไก่เชียร์มวยพวกผมนี่ก็ครบจบทุกวงการชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับลืมไม่ได้เลยนะครับเพจ Facebook ชี้มวยชอบ by God ช่อง YouTube ชี้มวยชอบ by God แล้วก็ช่อง TikTok ชี้มวยชอบ by God ครับถ้าชี้มวยชอบนี่ก็คงจะเห็นหน้าผมทุกแพลตฟอร์มครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาสำหรับวันนี้ครับไปกันที่สั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับคำพูดสวยๆมวยตายก็ไม่มีประโยชน์ครับคำพูดมากมายมวยตายก็ไร้ค่านะเอากันสั้นๆง่ายๆครับตามสไตล์ชี้มวยชอบพวกผมเนี่ยไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพนะครับข้อมูลเหมือนไปนอนกับนักมวยมวยตายมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับนะผู้ใหญ่เอากันตรงไปตรงมาครับชอบหลังชั่งสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ครับมีได้มีโดนแน่นอนครับไม่มีเทวดาที่ไหนนะครับตรงไปตรงมาเลยไม่มีเทวดาที่ไหนที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัวนะครับไม่มีคำว่าขอโทษครับเงินในกระเป๋าท่านเงินในกระเป๋าผมผมเนี่ยให้ตัวที่ผมเล่นผมก็เล่นตัวที่ผมให้ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับได้ก็ได้ด้วยกันโดนก็โดนด้วยกันครับพวกกันสำคัญเสมอนะครับสำหรับวันนี้ไปกันที่คู่รองน้องคู่เอกแล้วก็คู่เอกพระเอกนำรายการ ศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์นะครับไปกันที่คู่รองเลยครับสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์นะครับจะพบกับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะครับไปดูกันที่เจ้าสิงห์ดำกันก่อนเลยครับสิงห์ดำตัวนี้ครับอายุสิบเก้าปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบไฟนะสไตล์การชกนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าครับขุนเข่าเขย่าขวัญสั่นประสาทนะครับซ้อมที่ค่ายชอห้าพยัคฆ์นะครับ วันนี้ลดไป หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ครับสบายๆไม่มีปัญหาครับสำหรับสิงห์ดำนะสไตล์การชกของสิงห์ดำนะครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับบูดุดันอันตรายครับเข่าในเหนียวแน่นเลยแข็งแรงแข็งแกร่งครับไปปลายนี่มีศอกสลับแข้งนะครับ กล้าได้กล้าเสียกล้าแลกครับสำหรับสิงห์ดำเนี่ยสวนทุกเม็ดนะครับโต้ทุกดอกเลยสิงห์ดำนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับช่วงชกเนี่ยจะอยู่ที่ทางด้านเจ้าสิงห์ดำนะครับ สำหรับสถิติการชกของสิงห์ดำนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปพลาดท่าแพ้ให้กล้านรงค์พันพินิจในศึกเจ้ามวยไทยมานะครับ สามสี่ ไฟหลังสุดเนี่ยสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเพิ่งมาจะมาสะดุดไฟล่าสุดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับของมันโดนกันได้นะ ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับเจ้าฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะครับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวตัวนี้อายุสิบแปดปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะเป็นคนจังหวัดสงขลาครับมวยใต้เจอมวยอีสานใต้นะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบไฟครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือครับซ้อมที่ค่ายสอสันเพชรจังหวัดสงขลานะครับสำหรับเจ้าฉลามทองเนี่ยลดไป หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ครับสบายสบายครับตามสไตล์ฉลามทองนะครับ สไตล์การชกของเจ้าฉลามทองเนี่ยฉลามทองนี่เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือเลยครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย ไอ คิว มวยดีครับได้ทั้งนอกได้ทั้งในครับเป็นแฝดของเจ้าฉลามเงินนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะครับฉลามทองตัวนี้ครับไฟล่าสุดนะครับโอ้โห ไปเอาชนะเจ้ากริดเงินพันธมิตรมวยไทยมาในศึกเจ้ามวยไทยนะครับมวยคู่นี้นะครับเรียกได้ว่ามีสองข้างแน่นอนครับราคาพลิกไปพลิกมาพวกเรานักลงทุนเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบ ไปที่ทางด้านเจ้าสิงห์ดำเข้ารองสิงห์ดำไปก่อนเลยสิงห์ดำเนี่ยเข้ารองไปครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยฉลามขาวมาแน่นอนครับเข้ายกสี่เมื่อไหร่นะครับสิงห์ดำผมมองว่าจะคีบคอติดขย่ำฉลามทองแน่นอนครับคู่นี้ครับชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์ครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนนะครับเข่าในปลายปลายนี่เหนียวแน่นแน่นอนครับถ้ามันไม่ออกทะเลไปก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับชอบไปที่ทางด้านเจ้าสิงห์ดำ รองไปก่อนเลย มวยพลิกวันจันทร์ครับพวกผมเนี่ยชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับเราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการวันนี้ครับอิคคิวซังสอสละชีพจะพบกับกล้านรงค์พันพินิจนะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าอิคคิวซังกันก่อนเลยครับอิคคิวซังตัวนี้ครับอายุสิบแปดปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะเป็นคนจังหวัดสระบุรีครับชกมาแล้วนี่ก็แปดสิบไฟนะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับเข่าฝีมือครบเครื่องเลยตัวนี้เข่าในนี่ก็เหนียวแน่นครับขุนเข่าเขย่าขวัญสั่นประสาทนะครับซ้อมที่ค่ายลูกเจ้าพ่อกุมกันจังหวัดสระบุรีนะครับสำหรับเจ้าอิคคิวซังเนี่ยน้ำหนักปล่อยๆนี่ห้าสิบสี่กิโลครับวันนี้ลดไป ศูนย์จุดสอง ปอนด์นะครับสไตล์การชกของอิคคิวซังนะตัวนี้เป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือเลยเรียกได้ว่าครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย ไอ คิว มวยเนี่ยดีครับหมัดศอกรุนแรงด้วยก็เป็นธรรมดาของสไตล์มวยฝีมือนะครับสำหรับเจ้า อี คิว ซังไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของ อี คิว ซังครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปพลาดท่าแพ้ให้สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์มานะครับโอ้โหสิงห์ดำมันเก่งจริงครับเรียกได้ว่านอกในชายาเลยสิงห์ดำเนี่ยที่ศึก Happy Birthday แม่สายนะครับของพี่หนึ่งชัยวัฒน์นะเอาละไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับเจ้ากล้าณรงค์พันพินิจโอ้โหกล้าณรงค์พันพินิจเรียกได้ว่าฟอร์มสดฟอร์มแรงฟอร์มดีมากๆเลย เอาละไปดูกันคร่าวๆครับการลงเนี่ยอายุสิบหกปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเลยเป็นคนอำเภอท่าแซครับจังหวัดชุมพรนะครับชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบไฟครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับเข่าในเหนียวแน่นมากๆเลยสำหรับกล้านรงค์นะครับคีบตีนนี่ก็คิดตังค์ได้เลยวันนี้มาพิกัดเป๊ะๆเลยครับสไตล์การโชกของกล้านรงค์นะครับตัวนี้เป็นมวยสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นครับปั้มดีตีเจ็บเลยคีบติดนี่ก็คิดตังค์ได้เลยนะครับขวางหน้าครับฟันศอกปั้มดีตีเจ็บหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนสำหรับกล้านรงค์นะครับสำหรับกล้านรงค์เนี่ยสถิติล่าสุดนะครับของกล้านรงค์สามไฟหลังสุดเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห สดจีเลยพี่จ๋าครับ ไปชนะเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับไปชนะเจ้าฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวไปชนะสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์นะครับเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่ที่สองนะครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้ากล้านรงค์พันพินิจครับเข้ารองราคากล้านรงค์ก่อนเลยมีราคาขยับตัวเอานะอย่าแช่อย่าฝังนะครับถ้าแช่ถ้าฝังนี่ก็ควักตังกันแน่นอนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์ส่วนหัวคู่ที่เหลือนะครับอัปเดตกันในกลุ่มนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ช่อง YouTube ทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง TikTok นะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ต้องการเอาเสื้อชี้มวยชอบไปใส่นะครับก็ คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แจ้งรับเสื้อด้านหลังผมได้เลยสำหรับวันนี้ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังครับเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังค์แน่นอนสวัสดี